สุดท้ายแล้วกันครับอาจารย์
อืม
อยากฝากอะไรกับน้องๆหรือพี่ๆนะครับที่เรียนการตลาดและทำงานด้านการตลาดครับผมในช่วงที่ AI กำลังบูมมากๆครับผม
อืม อยากจะฝากก็คือว่าเรื่องของ skill นะครับ
อาโอเคครับ
skill สำคัญ skill เนี่ย ผมแบ่งเป็น 2 แบบดีกว่า 1 คือ hard skill กับ soft skill
ครับ
นะครับ hard skill เนี่ยเป็น skill ที่เราสามารถพัฒนาได้
ครับ
โดยถ้าในยุค AI เนี่ย skill ต่างๆที่เราควรพัฒนาตลอดเวลา แน่นอน 1 AI literacy หรือการใช้ AI ให้เป็นการ
ครับ
เรื่องของการ prompt engineering
อืม
เราจะทำ prompt ยังไงให้มัน แม่นยำแล้วก็เป็นคำสั่งที่ AI เนี่ยสามารถให้คำตอบเราได้ดีที่สุด เราต้อง optimize มันนะครับ
ครับ
เรื่องของ skill ในการใช้ AI เครื่องมือต่างๆ ที่มันเปลี่ยนไป ผมเชื่อว่าทุกวันนี้ ระหว่างที่เรานั่งกันอยู่ก็มี AI ออกมาอีกแล้ว
อืมๆ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักการตลาดเองจะต้องพัฒนาทักษะในการใช้ AI เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ อยู่ตลอดเวลา นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ hard skill ที่เราควรจะมี hard skill ในที่นี้ก็คือ เราต้องเรียนรู้เครื่องไม้เครื่องมือตลอดเวลานะครับ
อืม
โดยเฉพาะนักการตลาด
ครับ
เพราะว่าเราต้องอยู่กับเทรนด์
ครับ
อยู่กับการทำแผนธุรกิจที่มันต้องเปลี่ยนไปตลอดเวลา
ครับ
ตามพฤติกรรมผู้บริโภค
อา
และอีกอันหนึ่งที่ต้องพัฒนาก็คือฝากเรื่องของการพัฒนา soft skill
โอเค
นะครับ soft skill อาจจะเป็น skill ที่ฝึกยากกว่า hard skill เพราะ soft skill เนี่ยเป็นเรื่องของ ภายใน วิธีการพูด วิธีการสื่อสารหรือ mindset การคิด ผมฝากเอาไว้ก็คือไม่อยากให้ มี mindset ที่คิดว่า AI มันจะมาแทนมนุษย์ แต่คนที่ใช้ AI ไม่เป็นคนนั้นจะถูกแทน
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้มองว่า มี AI ถือว่าเรามีผู้ช่วยที่ดีแล้ว เราจะใช้ผู้ช่วยคนนี้ ยังไงให้ช่วยเราทำงานได้เกิดประโยชน์สูงสุดมากกว่า แทนที่เราจะไปมองว่าเฮ้ยเขาจะมาแทนเราในอนาคตนู่นนี่นั่น ไม่จริง เราต้องใช้ให้เป็นเรียนรู้ให้ดีนะครับ แล้วก็สามารถจะใช้เครื่องมือต่างๆเนี่ยไปทำงานที่เราได้รับมอบหมาย ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วกันครับ
โอเค
ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ
เยี่ยมมากครับผม